ฮัลโหลฮารี่วันหยุดเพื่อนๆมาเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Kitchen by Vivi ช่องไทยสวีทนะคะ มาดูเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อ Am Morgen นี่แหละ วันหยุดง่ายๆ จะเป็น brunch oder breakfast ก็ได้วิวีไปเลย มาดู วิธีทำ ไข่กระทะ ไข่กระทะ ไข่ดาวของวีวีนะคะ ดูสิ นี่กำลังบึ้มบึ้มร้อนๆนะคะ ไข่มีโปรตีนมากมาย มีสารพิเศษไอรีน ถ้าใครทานไข่ผัก ทานไข่นะคะ สองฟอง แต่วันนี้ทำสามฟอง แค่นี้จบครบเซตเพราะว่า ทานกับสลัดก็อยู่ได้ทั้งวันไข่ทำให้อิ่ม นานนะคะ เพราะว่าวันหยุดพักผ่อน อยากหุ่นดีหุ่นสวยทานไข่ดาวกับสลัดนะคะ เห็นไหมสีสันมีมะเขือเทศมะเขือเทศ เติมมะเขือเทศลงไปแล้ว แต่เมนู วันนี้ว่าจะทำรีซอตโต้สไตล์ปิ้นรีซอตโต้ รีซอตโต้กับมันฝรั่ง ของฝรั่งก็ให้ วันนี้เตรียม ตอนเย็นคุณสามีอันนี้มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งจาก BO ถ้าขูดขึ้นมาผิวเขาจะออกเหลืองๆส้มๆ อร่อยมาก แตกต่างกันนะคะ ด้านหลังก็คือ รีซอตโต้สไตล์พินส์ วันนี้คิดว่าคุณสามีเขาจะทำรีซอตโต้กับไก่ย่างมั้ง แต่อันนี้วิวี ง่ายๆวันหยุดอย่าไปอะไรมากมาย ใครถามด้านหลังคือ ด้านหลังก็ไข่ต้มสำเร็จไงจ๊ะ มาค่ะไปดูอันนี้แบดเหลาไปเก็บมาจากป่านะคะ ไข่ดาวของวิวีก็ได้แล้ว นี่ มันจะหอมก็เหมือนชนิดเหลา ชนิดเหลาก็เหมือนหอมบ้านเรา อันนี้เป็นใบกระเทียมป่าเพิ่มสีสัน ลูกกระหมอสวยมาก บางคนอาจจะหั่นก็ได้ ยี่สิไปเอามาคั่นส้มผักอยู่ นะคะ ทำให้สีสันเขียวแดงเหลือง แบดเหลาเก็บมาจากป่าค่ะ ช่วงนี้มันจะเกิดตามธรรมชาติ เขาจะเรียกว่ากระเทียมป่านะคะ ไปดูน่าทานไหมล่ะ บางคนอาจจะทานกับขนมปังก็ได้นะคะ แต่วิวีจะทานกับสลัดนะคะ ไปดู breakfast วิวีชนิดแล้วสีสันน่าทานไหมล่ะ น่าทานเนาะ น่าทานมากนะคะ สาระดีดี by ช่อง Vivi ไทยสวิสค่ะ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดกำลังใจให้คน <laughs> ที่รักในการทำคลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแลกเปลี่ยนไอเดียดีดี บ๊ายบายเพื่อน see you next clip.